ตัวนี้หลายคนคงเห็นน้องโก้นะครับพูดถึงบ่อยรีวิวบ่อยแล้วนะครับเจ้าตัวนี้มีปัญหาสิวเสี้ยนสิวอุดตันสิวหัวดำบ่อยๆนะให้ความชุ่มชื้นได้อย่างดีมากครับคุณผู้ชมแล้วก็ไม่เหนียวเนอะหนานะครับ เอาละครับเรามาต่อกันที่ part สองดีกว่านะครับสำหรับ part ที่สองนี้นะครับเริ่มต้นด้วยเจ้าตัวนี้ครับตัวนี้คือ Nivea นะครับ Extra White นะครับเป็นสูตร Radiant and Smooth นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้เคยใช้หมดไปแล้วแล้วก็มาซื้อต่อขวดใหม่นะครับแล้วก็มาใช้ขวดใหม่ต่อจนหมดไปอีกแล้วนะครับขวดเก่าก็ทิ้งไปแล้วนะครับเจ้าตัวนี้นะครับมันจะเป็นโลชั่นนะครับที่เนื้อค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ซึมลงสู่ผิวได้รวดเร็วนะครับไม่ทิ้งความเหนียวเนอะหนาไว้เลยนะครับส่วนในเรื่องของความ smooth ของผิวนะครับความเรียบเนียนความกระจ่างใสเนี่ยน้องโก้ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันช่วยในเรื่องของความสดใสของผิวนะครับแต่อาจจะไม่ได้ขาวอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าดูแล้วนะครับส่วนผสมมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะทำให้ขาวมากมายขนาดนั้นนะครับเอาเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็ผิวดูแบบว่ามีความ smooth นะครับมีความเรียบเนียนมีความนุ่มมากขึ้นนะครับน้องโก้ก็ถือว่าโอเคนะครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่ Nivea เหมือนกันนะครับเจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Nivea นะครับ Instant White นะครับ Firming Body Serum นะครับตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ ด้วยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาเคลมไว้ว่ามันช่วยในเรื่องของการ firm ผิวนะครับกระชับผิวอีกแล้วแล้วก็ยังมีสารกันแดดนะครับเจ้าตัวนี้น้องโก้เคยใช้ในช่วงที่รู้สึกว่าไม่อยากทากันแดดจ๋าๆครับคืออยากทากันแดดแบบผสมนู่นนี่นั่นด้วยนะครับแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับซึ่งมันมีสูตรใหม่ปรับอะไรหลากหลายมากๆนะครับคุณผู้ชมลองไปหากันดูนะครับแต่ก็เน้นว่าเอาที่สามารถป้องกันแสงแดดได้นะครับถ้าเป็นครีมกันแดดต้องป้องกันแสงแดดได้ดีนะครับส่วนในเรื่องของการบำรุงนั้นนะครับก็เป็นเรื่องรองนั่นเองนะครับตัวนี้ถามว่าโอเคไหมน้องโก้ก็ตอบได้เลยว่าโอเคนะครับให้ผ่านแต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะหายไปแล้วหรือเปล่านะครับแล้วเขามีการปรับสูตรใหม่อย่างที่บอกนะครับยังไงก็ลองไปหาสูตรที่ตัวเองชอบแล้วกันนะครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่เซรั่มน้องรักนะครับตัวจิ๋วสองตัวนี้นั่นเองนะครับจาก mizumi นะครับก็คือ One Drop Power Hydrate Serum นะครับแล้วก็ One Drop Power White Serum นั่นเองนะครับทั้งสองตัวนี้นะครับน้องโก้ได้ใช้หมดไปแล้วนะครับมันเป็นเซรั่มนะครับที่ใช้ดีมากครับคุณผู้ชมในเรื่องของเจ้าตัว Hydrate เนี่ยนะครับมันก็จะให้ความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็เติมน้ำให้กับผิวได้อย่างดีจริงๆถึงแม้ว่าน้องโก้จะเป็นคนที่ผิวมันนะครับแต่ก็มีความขาดน้ำอยู่หน่อยๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้นะครับในช่วงที่ใช้ผิวมันมันน้อยลงนะครับแล้วก็ผิวมันนุ่มขึ้นมันชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับส่วนอีกตัวนึงนะครับก็คือเจ้าตัวสูตรไว้นะครับเป็นสูตรเพื่อผิวขาวกระจ่างใสเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่ามันช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยดูสว่างดูกระจ่างใสขึ้นได้จริงนะครับพวกรอยสิวมันก็ลดลงจริงๆนะครับและสิ่งที่ Amazing สำหรับสองตัวนี้นะครับน้องโก้ใช้แล้วรู้สึกว่าในช่วงที่ใช้มันเนี่ยนะครับมันมีคุณสมบัติในเรื่องของการต่อต้าน Anti Pollution หรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับน้องโก้รู้สึกว่าใช้ในช่วงนั้นแล้วนะครับผิวมันไม่ค่อยมีอาการเห่อหรือว่าความแดงความระคายเคืองจากการแพ้ฝุ่นแพ้อะไรที่น้องโก้มักจะชอบเป็นอยู่นะครับรู้สึกว่าผิวมันมีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเซรั่มสองตัวที่น้องโก้อยากแนะนำนะครับตอนนี้ก็ใช้ตัวใหม่อยู่นะครับขวดใหม่อยู่ก็ยังใช้อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็แนะนำมากๆครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่เช็ดเครื่องสำอางนะครับตัวนี้จากวัตสันนะครับเป็น cleansing water เป็นสูตร Gentle and Mild นั่นเองครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นไอเทมที่ถูกแล้วก็ดีนะครับที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับมันเป็น cleansing water ที่สามารถทำความสะอาดเครื่องสำอางได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแต่น้องโก้ไม่แน่ใจว่ามันสามารถเอาพวก waterproof กันน้ำกันเหงื่อออกได้หรือเปล่านะครับแต่น้องโก้เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้พวกนั้นนะครับรู้สึกว่าสามารถเอากันแดดเอาพวกรองพื้นเนี่ยออกได้เหมือนกันนะครับเจ้าตัวนี้สิ่งที่ชอบคือมันปริมาณเยอะนะครับแล้วก็ราคาถูกชอบมีโปรโมชั่นแบบหนึ่งแถมหนึ่งอะไรประมาณนี้หรือว่าชิ้นที่สอง หนึ่งบาทนะครับน้องโก้ก็เลยชอบตุนนะครับแล้วก็สิ่งที่เสียของมันก็คือในเรื่องของหัวจุกตรงนี้ครับคุณผู้ชมมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะซื้อมากี่ขวดนะครับหัวจุกตรงนี้มันค่อนข้างที่จะหลุดง่ายแล้วก็เจ๊งอยู่ประจำนะครับน้องโก้ต้องถอดหัวออกมาแล้วก็เช็ดกับสำลีอะไรประมาณนี้นะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้ใช้สำลีในการเช็ดหน้าก็เลยหยุดเจ้าตัวนี้ไปก่อนนะครับแต่ถามว่าเป็นไอเทมที่ถูกแล้วดีไหมเป็นไอเทมที่ถูกแล้วดีก็แล้วก็อยากแนะนำให้ลองมากๆครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่ some by mi กันแดดตัวนี้อีกแล้วนะครับตัวนี้นะครับน้องโก้รู้สึกว่าจะต่อหลอดที่สองหลอดที่สามไปแล้วมั้งครับจำไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าของเก่าก็ทิ้งไปของใหม่ก็มาต่ออะไรประมาณนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขามีชื่อว่า Truecica Mineral หนึ่งร้อย นะครับ Calming Sun Cream สิ่งที่น้องโก้ชอบจากเจ้าตัวนี้คือมันเป็นเนื้อครีมที่เวลาทาลงผิวแล้วเนี่ยนะครับสามารถเกลี่ยได้ง่ายแล้วก็สามารถปกป้องผิวจากแสงแดดได้ถึง เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะครับ พี เอ อยู่ที่ สี่ บวกเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นการปกป้องผิวได้อย่างสูงสุดมากๆครับและสิ่งที่สำคัญคือเวลาทาไปแล้วนะครับมันจะมีความรู้สึกสดชื่นเป็นกลิ่นทรีทรีหรือว่าชาเขียวอะไรของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ทำให้หน้าวอกหน้าเทาหน้าลอยนะครับใครที่กลัวหน้าวอกหน้าเทาหน้าลอยแล้วก็อยากปกป้องแสงแดดได้ดีนะครับน้องโก้แนะนำว่าให้ลองเจ้าตัวนี้เลยนะครับแนะนำมากๆครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่เซรั่มวิตามินซีจาก Cute Press ตัวนี้นะครับน้องโก้ไม่แน่ใจว่าเขาปรับ packaging ไปใหม่หรือยังนะครับหรือว่าเป็นปรับสูตรไปเลยนะครับแต่เห็นว่ามันมีตัวใหม่นะครับที่เขาทำออกมานะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเขาบอกไว้เลยครับว่ามันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ วิตามินซี booster เซรั่มนั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับสิ่งที่น้องโก้ชอบในเรื่องเนื้อของเขานะครับแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้คือผิวมันดูสว่างขึ้นนะครับพวกริ้วรอยเนี่ยนะครับเส้นเล็กๆเนี่ยมันดูจางลงได้จริงๆนะครับแล้วก็พวกรอยสิวมันดูจางลงนะครับแต่น้องโก้ไม่ค่อยชอบในเรื่องของความหนึบหนับนะครับเวลาทาไปสักเท่าไหร่นะครับเวลาทาไปแล้วเนี่ยเหมือนเนื้อเซรั่มมันจะเกลี่ยง่ายครับแต่พอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับมันจะมีความหนึบนิดนึงนิดนึงเท่านั้นเองนะครับอาจจะมีนิดนึงนะครับในเรื่องของความหนึบตรงนี้แต่ถ้าเราทาแป้งหรือว่า ลงสกินแคร์ขั้นตอนอื่นๆต่อเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำมากๆ ใครที่อยากได้วิตามินซีนะครับที่ถูกแล้วก็ดีแล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้อย่างดีมากๆนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นมีบ่อยๆนะครับ ไปจัดกันได้ที่ Q Press นะครับ มากันที่ไอเทมต่อมานะครับ ไอเทมนี้นะครับเป็นตัวที่น้องโก้มักจะใช้ในช่วงที่รู้สึกว่ามีปัญหาสิวเสี้ยน สิวอุดตัน สิวหัวดำบ่อยๆนะครับ แล้วก็ชอบมากๆนะครับ นั่นคือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ จาก some by mi นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Bye Bye Blackhead นั่นเองครับ เจ้าตัวนี้นะครับเขาจะมีลักษณะเป็นเนื้อครีมนะครับ ไม่ใช่เนื้อครีม เนื้อโลชั่นนะครับ เวลาเราทาลงบนผิวเนี่ยนะครับเขาจะมีการทำปฏิกิริยานะครับกับผิวเรา แล้วก็มันจะเป็นฟองฟู่ๆขึ้นมานะครับ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการดึงสิ่งสกปรกนะครับทำความสะอาดรูขุมขนที่มันอุดตัน สิ่งสกปรกได้อย่างดีมากๆนะครับ ซึ่งในช่วงที่ใช้เนี่ยนะครับน้องก็จะรู้สึกว่าผิวหน้ามันดูเรียบเนียนมากขึ้น สิวเสี้ยน สิวอุดตันเนี่ยมันดูลดลงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ยังบอกอยู่นะครับว่ามันดีมากๆนะครับ แต่มันมาในปริมาณที่น้อยไปหน่อยนะครับน้องโก้ใช้แล้วรู้สึกว่ายิ่งทาทั่วหน้านะมันหมดเร็วมากครับ ซึ่งน้องโก้นะครับต้องเอาน้ำมาใส่นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นน้ำน้ำอยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่าน้องโก้เสียดายนะครับมันใช้ดีมากจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับ ก็ตอนนี้ยังมีตัวอื่นที่ยังทดลองอยู่ก็เลยยังไม่ได้ต่อขวดที่สองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับเรามาดูกันที่กันแดดดีกว่าครับสำหรับกันแดดตัวนี้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่น้องโก้เคยใช้บ้าใช้นะครับหมดไปเป็นสิบหลอดครับแล้วตอนนี้ก็หยุดใช้ไปแล้วนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้จาก Nivea นั่นเองนะครับตัวนี้มีชื่อว่า Nivea นะครับ Protect and White เป็นสูตรลดความมันเป็นสูตร Oil Control ของเขานั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาได้ขึ้นชื่อว่ามันเป็น dupe นะครับหรือว่ามันเป็นตัวแทตัวตายตัวแทนนะครับกับเจ้าตัว Eucerin นะครับที่ในช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันเป็นสูตร Acne Oil Control อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับถามว่ามันเหมือนกันขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะครับแต่มันก็สามารถใช้แทนกันได้นะครับอย่าแต่อย่างตัวน้องโก้เนี่ยนะครับถามว่ามันช่วยควบคุมความมันได้ยาวนานขนาดไหนประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็เท่านั้นเองนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหทาเช้านะครับเย็นหกโมงเนี่ยมันยังควบคุมความมันอยู่นะครับก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ก็อย่างที่ชอบก็คือในเรื่องของเนื้อของเขานะครับที่มันเกลี่ยง่ายนะครับแล้วก็ไม่วอกไม่เทาไม่ลอยเหมือนกันนะครับเจ้าตัวนี้เป็นสูตรที่น้องโก้แนะนำมากๆใครที่มีผิวมันอยากให้ลองดูนะครับอาจจะควบคุมความมันยาวนานมากขึ้นกว่าน้องโก้หรือว่าอาจจะน้อยกว่านะครับก็ขึ้นอยู่กับผิวหน้าของคุณผู้ชมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับตัวนี้มันราคาถูกนะครับยังไม่จบตัวนี้มันราคาถูกนะครับมันชอบจัดโปรโมชั่นนะครับที่วสันต์บ่อยๆชิ้นที่สองนะครับราคาหนึ่งบาทนะครับซึ่งตัวนี้มันราคาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่ากับว่าสองชิ้นนะครับราคาสองร้อยแปดสิบบาทชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปลองกันนะครับสำหรับนีเวียตัวนี้ครับเรามาต่อกันที่น้ำตบกันดีกว่านะครับตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น้องโก้เคยชอบใช้มากๆนะครับแล้วตัดสินใจว่าจะถอยไซส์เต็มนะครับแต่สุดท้ายก็ ลืมเขาไปนะครับ นั่นคือเจ้าตัว hada labo นะครับ เป็นน้ำตบสูตรพรีเมียมของเขานะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า hada labo นะครับ Premium Hydrating Lotion นั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมันจะเป็นน้ำตบนะครับที่มีความลักษณะเป็นน้ำหนึบหนึบนิดนึงนะครับ แต่พอเวลาตบลงบนผิวเนี่ยนะครับ มันให้ความชุ่มชื้นได้อย่างดีมากครับคุณผู้ชม แล้วก็ไม่เหนียวเนอะหนานะครับ ซึมลงผิวได้อย่างรวดเร็วนะครับ ใครที่ผิวแห้งผิวมันขาดน้ำนะครับน้องโก้แนะนำว่าให้ลองไปสูตรสีทองนี้เลยนะครับ มันจะมีความแบบว่าพรีเมียมนะครับ ชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นความพรีเมียมนะครับ มันจะมีความเข้มข้น มันจะมีในเรื่องของส่วนผสมนะครับที่มันมีความหลากหลายกว่าสูตรอื่นๆนะครับ ซึ่งน้องโก้เนี่ยลองมาทุกสูตรแล้วนะครับ สูตรที่ชอบที่สุดก็คือสูตรสีทองตัวนี้แหละนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองสามารถไปหาซื้อแบบว่าไซส์ทดลองอย่างนี้ได้นะครับ ที่เซเว่นหรือว่าวัตสันก็มีนะครับ มาต่อกันที่ไอเทมสุดท้ายนะครับ ตัวนี้มาจากเซเว่นนะครับ สามารถหาซื้อได้จากเซเว่นเลยนะครับ นั่นคือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นสบู่รบสิวหน้าใสจาก bk ตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้หลายคนคงเห็นน้องโก้นะครับพูดถึงบ่อยรีวิวบ่อยแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้มันเป็นสบู่นะครับที่มีลักษณะเป็นก้อนสีเขียวๆนะครับ แล้วก็ล้างหน้านะครับทำความสะอาดผิวได้ดีมากๆนะครับ ให้ฟองกำลังดีนะครับ แล้วก็หลังล้างเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเอียดเอียดนิดนึงนะครับ แต่ไม่ทำให้ผิวเนี่ยมีความแห้งความตึงนะครับ
Yeah.
สิ่งที่น้องโก้ชอบจากเจ้าตัวนี้เลยคือรู้สึกว่าใช้ไปแล้วนะครับ พวกสิวอุดตันเนี่ยมันลดลงนะครับ ความมันส่วนเกินเนี่ยมันลดลง แล้วก็ผิวหน้ามันดูสว่างดูกระจ่างใสมากขึ้นนะครับ ก็เลยชอบมากๆนะครับ ถ้าถามถึงไอเทมนะครับที่ช่วยในเรื่องของการลดสิวนะครับที่น้องโก้แนะนำมากๆในช่วงนี้นะครับ ในเรื่องของการทำความสะอาดผิวน้องโก้ก็จะแนะนำเจ้าตัวนี้นะครับให้กับคุณผู้ชมเนี่ยบ่อยมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วตอนนี้ก็ซื้อมาตุนเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำ gift นะครับเป็น giveaway นะครับแจกในช่วงที่น้องโก้เนี่ยจะใกล้เข้าถึงวันเกิดแล้วนะครับ ยังไงก็คอยติดตามชมทั้งทาง Hugo Bearry ทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Hugo Bearry ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไอเทมนะครับสกินแคร์ที่น้องโก้ใช้หมดแล้วทั้งหมดนี้เลยนะครับทั้ง part หนึ่งแล้วก็ part สองเลยนะครับว่ามันมีเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับน้องโก้ใช้หมดแล้วก็เลยมาแชร์มาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจตัวไหนนะครับ สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ ทุกตัวนะครับที่น้องโก้เอามารีวิวเนี่ยนะครับ สามารถหาซื้อได้ในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ ไม่มีของนอกเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าตัวไหนเข้ากับผิวของเราเข้ากับปัญหาผิวของเรานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กันมากๆนะครับสำหรับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเอ๊ะก่อนจะไปนะครับน้องโก้ฝากกดติดตามกด
Yeah.
subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้น้องโก้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย